สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาชวนกันคัดแยกขยะนะครับ คัดแยกขยะสี่ประเภท อันนี้ก็จะเป็นชุดคัดแยกขยะในครัวเรือนนะครับก็เริ่มจากนี้นะครับเป็นชุดคัดแยก ขยะทั่วไปนะครับ ประเภท ซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซองผงซักฟอก ซองขนมนะครับ เราก็สามารถนำไปทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้นะครับอันนี้ก็จะคัดแยกกระป๋องอลูมิเนียมนะครับนำไปรีไซเคิลก็เป็นประเภทขยะรีไซเคิลครับไม่ว่าจะเป็น ขวดแก้วขวดพลาสติกกล่องนมกระดาษนะครับกระป๋องอลูมิเนียมก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นชุดคัดแยกในครัวเรือนของเราเช่นกัน ก็จะเป็นถังที่แตกชำรุดแล้วนะครับ มีฝาใช้ได้ เราก็มาทำเป็น ชุดคัดแยกนะครับขยะพิษขยะอันตรายนะครับ ประเภทหลอดนีออนถ่านไฟฉายนะครับ กระป๋องยาฉีดยุงนะฮะนี่ก็สามารถใส่ถ่านไฟฉายได้นะครับ เป็นการคัดแยกขยะพิษขยะอันตรายนะครับ ครับอันนี้ขวดขยะรีไซเคิลนะครับ แล้วเราก็ยังมีนะครับการทำน้ำยาอเนกประสงค์ครับ น้ำยาล้างจานนะครับ ก็ทำเป็นถังนะครับ ไปใช้อเนกประสงค์นะครับ ในส่วนของน้ำยาอเนกประสงค์ก็ทำจากมะกรูดนะครับ ส่วน ขยะอินทรีย์นะครับ เราก็จะเป็นประเภทเศษอาหารใบไม้ใบหญ้านะครับ เราก็จะนำไปทำปุ๋ยนะครับ อยู่ในครัวเรานะครับทำเป็นน้ำหมักชีวภาพครับวันนี้ก็มาแนะนำชุดคัดแยกขยะในครัวเรือนแบบง่ายๆนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ อันนี้ก็ทำจากท่อ พี วี ซี เก่านะครับ ที่มันชำรุดแล้ว แล้วก็ซื้อข้องอมาเพิ่มนะครับ แล้วก็เอาตาข่ายเก่ามาก็สามารถทำเป็นชุดคัดแยก ติดไว้ครัวเรือนได้ สวัสดีครับ